เดี๋ยววันนี้นะครับพามาชมนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการเคลือบแก้วจาก NANONIX ประเทศญี่ปุ่นนะครับต้องบอกว่าเป็น game changer เลยนะครับที่จะเปลี่ยนการดูแลรถจากสมัยก่อนๆนะครับที่ค่อนข้างซับซ้อนให้ง่ายนะครับ2ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการดูแลรถไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่ารถ wrap ฟิล์มมานะครับหรือว่ารถไซก็ตามนะครับแนะนำให้ดูแลด้วยตัว R1 Carbon จาก NANONIX นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับเราก็สเปรย์ตัว R1 Carbon ของ NANONIX เนี่ยครับลงไปบนสีรถแล้วก็ใช้ตัวดินน้ำมัน Zero Clay เนี่ยครับลูบบนแบบนี้ลักษณะเนี่ยนะครับตัวดินน้ำมันกับน้ำยาเนี่ยเขาจะเจ๋งมากคือเขาจะไปทำความสะอาดแล้วก็ปรับผิวนะครับดูดสิ่งสกปรกโมเลกุลเล็กๆในผิวออกนะครับทำให้ผิวเนี่ยเรียบลื่นนะครับแล้วก็พร้อมกับเป็นการเคลือบเงาไปในตัวนะครับในขั้นตอนเดียวเลยว่าง่ายๆคือเราแทบจะไม่ต้องขัดรถเลยถ้าเกิดเราดูแลรถแบบนี้นะครับนอกจากนี้นะครับตัวสเปรย์ R1 เนี่ยยังสามารถฉีดเช็ดบนฝุ่นได้ด้วยนะประเทศไทยเนี่ยฝุ่นเยอะมากนะครับบางคนไม่อยากล้างรถก็สามารถใช้ R1 ฉีดเช็ดบนฝุ่นได้เลยนะครับสามารถคลิกลิงก์ที่ขึ้นไว้ด้านบนนะครับเพื่อดูวิธีการใช้งานการเช็ดบนฝุ่นได้เลยนะครับแต่กรณีที่ใช้กับดินน้ำมันเนี่ยต้องทำความสะอาดผิวรถก่อนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบนะครับก็คือก่อนที่เราจะไปเคลือบแก้วนะครับหรือว่าลงแว็กเนี่ยถ้าเราเตรียมผิวด้วยดินน้ำมันกับสเปรย์ R1 Carbon ทุกครั้งนะครับประสิทธิภาพในการยึดเกาะของ step ที่2เนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผิวรถที่เตรียมผิวเนี่ยแตกต่างจากรถที่ไม่เตรียมผิวอย่างแน่นอน 100% อันนี้อยากให้ทุกคนได้เข้ามาลองเลยพอใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ NANONIX Super Soft นะจะมีสีส้มกับสีฟ้านะครับเช็ดบนเบาๆนะคราบน้ำยาก็จะออกแล้วก็ขึ้นเป็นฟิล์ม ปกป้องสีรถนะครับพร้อมกับให้ความเงาไปเลยในขั้นตอนเดียวนอกจากนี้นะครับยังสามารถเช็ดได้ทุกส่วนของรถไม่ว่าจะเป็นโคมไฟกระจกเคฟล่าหลังคาแก้วนะใช้ได้อย่างปลอดภัยโอ้โหตอนนี้นะช่างเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้แค่ R1 ตัวเดียวนะดูเงาฉ่ำวาวแล้วก็ดูหนามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู step ถัดไปนะครับไปเคลือบทับอีกชั้นหนึ่งกันต่อด้วย R2 กันเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสเปรย์เคลือบฟิล์มแก้วนะครับ R2 กราฟีนจาก NANONIX ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวนี้วิธีการใช้งานง่ายเลยนะครับเราแค่สเปรย์น้ำยาไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดบนจนขึ้นเงานะครับน้ำยาก็จะเคลือบเป็นฟิล์มแก้วกราฟีนแกร่ง จุดเด่นของน้ำยาตัวนี้ก็คือเขามีส่วนผสมของสารกราฟีนแท้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ชั้นฟิล์มแก้วที่หนา แล้วก็มีคุณสมบัติโดดเด่นในการปกป้องสีรถไม่ว่าจะเป็นความร้อนนะครับหรือว่าการไล่น้ำนะครับดีมากๆตัวนี้ได้การไล่น้ำแบบเคลือบแก้วแท้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทดสอบให้ดูท้ายคลิปนะครับตัวสารกราฟีนเขาจะโดดเด่นในเรื่องของความเงาด้วยนะครับมันจะเงาเป็นชั้นแก้วแบบนี้เลยเช็ดบนเบาๆนะครับตัวน้ำยาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะครับเราสเปรย์น้ำยาไป นิดนึงนะครับเราก็เช็ดบนได้เลยนะครับมันจะขึ้นเงาทันทีเลยแล้วก็สามารถเช็ดเคลือบบริเวณที่เป็นโลโก้อย่างโลโก้ Porsche อย่างเงี้ยครับก็เคลือบทับได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นโคมไฟกระจก Kevlar หลังคาแก้วนะครับใช้เช็ดได้หมดเลยต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมในการเคลือบแก้วแบบใหม่ที่ทำให้ทุกคนใช้งานได้ง่ายแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใช้ยากแล้วก็สามารถใช้กับรถที่ wrap ฟิล์มมาแล้วนะครับหลายคนนะครับเดี๋ยวนี้รถเอาไป wrap ฟิล์มมาก็สามารถใช้น้ำยาตัวนี้เคลือบบำรุงได้เลยไม่มีอันตรายแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถใช้ในการ maintenance รถที่เคลือบแก้วมาแล้วลงแว็กมาแล้วได้ด้วยนะครับหรือรถที่ไม่เคยเคลือบเลยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนี่นะครับช่างก็เคลือบ R2 NANONIX เป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าเงาฉ่ำวาวนะครับชั้นแก้วหนามากๆนะครับใครที่อยากจะเพิ่มความหนาของชั้นแก้วก็สามารถเคลือบทับได้หลายรอบนะยิ่งเคลือบยิ่งเงายิ่งหนานะแล้วก็ยิ่งปกป้องสีรถได้ดีนะครับต้องบอกว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับ2ขั้นตอนในการดูแลรถง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวทางช่างจะเคลือบบริเวณที่เป็น part ที่เป็นพลาสติกอันนี้ก็ เหมาะกับการเคลือบบำรุงพวกที่เป็นพลาสติกได้ด้วยนะครับเนี่ยเช็ดมานะครับมันก็จะเงาฉ่ำดูดำสวยเลยนะครับแล้วก็เป็นการเคลือบป้องกันน้ำไม่ให้น้ำเกาะไม่ให้เกิดคราบน้ำบริเวณที่เป็นชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกหรือว่าแม้กระทั่งกระจกเองก็ตามนะครับเคลือบไปได้เลยทั้งคัน R2 NANONIX นะครับต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีในการเคลือบแก้วกราฟีนแบบใหม่ที่น่าจับตามองนะครับเป็น game changer เลยอยากให้ทุกคนเนี้ยได้ลองเคลือบมามันจะเงาฉ่ำสวยเลยนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเคลือบกระจกกันบ้างนะครับอันดับแรกก็เตรียมผิวด้วย R1 Carbon นะครับกับดินน้ำมัน NANONIX Zero Clay ก่อนนะครับกระจกเนี่ยจริงๆก็เป็นผิวที่โดนมลภาวะเยอะนะถ้าเราไม่ดูแลเลยมันก็จะแบบสากแล้วก็สกปรกคราบน้ำเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเราควรที่จะลูบดินน้ำมันกับ R1 ทุกครั้งที่ล้างรถทำได้เลยนะครับตัวนี้มันจะไม่มีผลกับ coating ที่เราเคลือบกระจกมาก่อนนะครับแบบนี้นะสเปรย์แล้วก็ลูบไปนะครับแล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ NANONIX เนี่ยเช็ดออกนะครับพอเช็ดปุ๊บนะตัวกระจกมันก็จะเงาใสแล้วก็ที่สำคัญนะครับผิวกระจกเนี่ยมันก็จะเรียบลื่นเลยนะครับแบบนี้เลยเนี่ยช่างเขาก็เช็ดวนเบาๆนะครับแบบเนี้ยเช็ดไปเช็ดมาคราบน้ำยามันก็จะหายไปหมดเกลี้ยงตอนนี้ถ้าเราเอามือสัมผัสกระจกดูนะครับผิวกระจกเนี่ยจะเรียบลื่นเลยนะแบบเกลี้ยงเลยอันนี้เป็นแนะนำเลยนะครับว่าควรใช้ในการดูแลกระจกด้วยนะครับทุกครั้งที่ล้างรถเลย ถัดมานะฮะ เราจะมาเคลือบแก้วกระจกกันนะครับซึ่งอย่างที่บอกเนาะ R2 NANONIX เนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติในการเคลือบปกป้องกระจกได้ด้วยนะครับวิธีการใช้งานก็สเปรย์ลงไปที่กระจกนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับเช็ดบนนะครับจนขึ้นเงาหรือว่าใสนั่นเองนะครับถ้าเกิดน้ำยาค้างในผ้าเยอะก็พลิกกลับด้านผ้าผืนหนึ่งแล้วก็เช็ดนะครับเนี่ยเช็ดไปเช็ดมามันก็จะเงาใสเลยตัวนี้มันจะเป็นสารกราฟีนเคลือบกระจกไว้ละนะครับหน้าฝนเนี่ยน้ำจะไม่เกาะกระจกเลยนะครับอันนี้เป็นอีกคุณสมบัติเด่นของตัว R2 NANONIX นะครับใช้เช็ดกระจกได้ใช้เช็ดพลาสติกได้ เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้เช็ดภายในได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะเช็ดไปแบบนี้เลยนี่เป็นการเคลือบปกป้องไปเลยทั้งคันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โหรถเนี่ยนอกจากได้ความเงาโดดเด่นกว่าใครๆบนท้องถนนนะครับ ได้การปกป้องที่ดีเยี่ยมด้วยในการดูแลง่ายๆ 2 ขั้นตอนนะครับ รับรองรถจะสวยใหม่เสมอเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เคลือบแก้วเสร็จตัวนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะเรื่องการป้องกันน้ำกันนะครับ นี่นะฮะถ้าเราสเปรย์น้ำนะครับ เหมือนฝนตกหรือว่าเศษโคลนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกาะรถไม่ได้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ น้ำเนี่ยจะไหลเหมือนใบบอนเลยตัวนี้นะครับเนี่ยกลิ้งแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเราเอาน้ำลองราดดูนะ ก็จะเห็นได้เลยว่าน้ำเนี่ย มันจะไม่สามารถเกาะสีรถแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะอันนี้ดีมากๆก็คือยิ่งช่วงหน้าฝนนะควรจะเคลือบไว้เลยนะครับ น้ำจะไม่เกาะมันก็จะไม่เกิดคราบหมักหมมบนสีรถรถก็จะดูสวยใหม่ล้างง่ายนะครับ อยู่เสมอนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีเลย แล้วก็ R2 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสเปรย์ที่ติดทนนานด้วยนะครับ รถก็จะเงาสวยตลอดใหม่แบบนี้ตลอดเลยนะครับ ดูแลรถง่ายๆ 2 ขั้นตอนห้ามพลาดเลยนะ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาทดลองที่ร้านนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน OSAKA99 ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับสเปรย์ R1 แล้วก็ R2 เนี่ยสามารถใช้ทำความสะอาดแล้วก็เคลือบภายในรถยนต์ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเป็นเบาะต่างๆนะครับ น้ำยาเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ สามารถเคลือบได้แบบนี้เลย คุ้มมากๆขวดเดียวเนี่ยจบครบทั้งข้างนอกข้างในเลยนะครับ แล้วก็ใช้ดูแลเช็ดห้องเครื่องได้อีกด้วยนะครับอย่าเอาน้ำไปล้างห้องเครื่องนะเดี๋ยวห้องเครื่องพังยิ่งรถไฟฟ้าด้วย แนะนำใช้ R1 R2 เนี่ยแหละทำความสะอาดแล้วก็เคลือบไปแบบนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆเลย เดี๋ยวขอแนะนำดินน้ำมันเพิ่มเติมนะครับ ดินน้ำมันสมัยใหม่นะ จะเป็นแบบไม่ต้องปั้นเป็นก้อนแล้วนะครับ เราจะเรียกว่า clay block นะครับ ซึ่งตัวดินน้ำมัน NANONIX Zero Clay ตัวนี้ครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นดินน้ำมันก้อนใหญ่จับถนัดมือนะครับ เขาจะมีผิวดินน้ำมันนะครับอยู่แบบนี้นะครับ ตัวผิวดินน้ำมันเนี้ยทนมาก คือสามารถใช้ได้เป็นร้อยครั้งเลยนะครับ วิธีการเก็บรักษานะ เราแค่ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งแห้งหงายหน้าดินน้ำมันขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เจ๋งมากๆ ก็คือแนะนำมาใช้กับ R1 Carbon ของ NANONIX นะ ก็จะช่วยปรับผิวรถทุกครั้งที่ล้างรถเนี่ยแนะนำให้ใช้เลยจะใช้ได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ เกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นผ้า Ultra Premium นะครับ NANONIX Aceless จะเป็นผ้าแบบ ไร้ขอบนะครับ เย็บเก็บขอบเข้าด้านในนะของ NANONIX ก็ใช้ได้ดีเลย ใช้เก็บแว็กได้ดีเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่ใช้เก็บแว็กเช็ดเคลือบแก้วดีมากก็คือ NANONIX นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Super Soft นะสองตัวนี้นะครับเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่น ซักแล้วขนไม่แข็งนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลย เวลาที่ซื้อเซ็ตโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะมีแถมผ้าอย่างดีแบบนี้ไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถสอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน Osaka99 ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ Line ID @osaka99 ได้เลยค่ะ